เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One Piece, One Piece.
ที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้ครับ One Piece วาโนะคุนินี่เราก็ขอหยิบยกเรื่องราวของโซโลกับยอดนักตีดาบในอดีตมาเมาส์มอยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ล่าสุดนี่ก็จะต้องขอพูดถึงเหตุการณ์สุดเดือดของการปะทะกันระหว่างสมาชิกระดับแนวหน้าของกลุ่มหมวกฟางกับแนวหน้าของกลุ่มร้อยอสูรนะครับก็คือคิงแห่งอัคคีภัยปะทะโซโลกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือควีนแห่งโรคระบาดนะครับสู้กับซันจิ ซึ่งทางฟากนั้นนี่ก็ดุเดือดนะครับคือซันจินี่ก็ระเบิดพลังที่ตื่นขึ้นพร้อมกับใช้ท่าเตะสไตล์ฟรองซัวแบบเต็มขั้นในเวอร์ชั่นมังงะไทยเรานี่ก็ไล่เตะกันไปใช้แม่ไม้ท่าเตะสไตล์ฝรั่งเศสนะครับไม่ว่าจะเป็นดียาบชองอีฟรีดชองตองตรงชาเลเกอปัวบองสลันเนียงเมียงบองบางปะโอนโจยขเนียงเมียงพระอะไรกันเข้าไปอันนั้นไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะครับเพราะเขาเดือดเหลือเกินแค่ชื่อท่าที่โหมกระหน่ำใส่มานี่ก็เล่นเอาคนอ่านร้องไห้กันเลยทีเดียว ซึ่งทางฝั่งของโซโลเองนี่ก็เดือดแล้วก็ตึงมือไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าคิงเองเนี่ยนอกจากจะแข็งแกร่งใช่ย่อยแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาหลักๆของโซโลนี่ก็คือตัวของเขาเนี่ยมีเวลาจำกัดเพราะว่าใช้ยาที่ทำให้ตัวเองดีดขึ้นมาสู้ต่อได้นะครับหมายถึงดีดตัวนะครับแต่ว่าเอ็นของเขาเนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะดื้อด้านนะครับหมายถึงเอ็นมะดาบของโซโลนะครับดาบเจ้ากรรมทำท่าเหมือนจะมาให้ปราบพยศกันกลางสนามรบซะอย่างนั้นทำให้ตัวของโซโลนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสู้ได้ไม่เต็มที่นะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีการบิ้วเนื้อเรื่องให้กับความเก่งของโซโลที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปอีกระดับนะครับซึ่งแวบหนึ่งนะครับโซโลเนี่ยนึกถึงคำพูดของเทงุยามะฮิเทสึนะครับชายแก่ใส่หน้ากากเทนกุที่วาโนะ ว่าดาบซังไดคิเทสึของโซโลนั้นเนี่ยเป็นผลงานของเขาแหม่ช่างบังเอิญจริงๆเลยนะหนำซ้ำยังบังเอิญคูณ2เข้าไปอีกเพราะว่าดาบวาโดอิจิมอนยิที่โซโลคาบมาตลอดนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของเดียวกันกับดาบเอ็นมะของโคสกิโอเด้งที่เพิ่งได้มานี้เลยนะดาบที่โซโลครองอยู่ทั้งสองเล่มนี้ต่างก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากฝีมือของช่างตีดาบคนเดียวกันนั่นก็คือยอดนักตีดาบชิโมสึกิโคซาบุโร่นั่นแน่โซโลก็เลยนึกต่อนะครับส่วนคิงนี่ยืนรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขานึกอยู่ก็โซโลคิดว่าแหม่มันช่างกระทันหันจนคิดตามไม่ทันกันเลยทีเดียว ทำไมดาบของวาโนคุนิถึงไปอยู่แถวอีสต์บลูได้กันนะซึ่งอันนี้เนี่ยคนอ่านหลายๆคนเนี่ยก็สืบเสาะจนรู้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ยังไม่รู้นั้นไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวโซโลจะสรุปให้นะครับว่า ตอนที่สอนวิชาดาบให้กับโมโมะตอนนู้นนะครับโซโลก็สอนเคล็ดการตะโกนตอนฟันว่าซูนาช แล้วโมโมะเนี่ยก็เอาไปใช้นะครับสักพักก็โดนคิคุห้ามมาว่าอย่าตะโกนแบบนั้นก็เลยกลับมาถามโซโลนะครับโซโลก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอ จะว่าไปฉันเองก็ไม่เคยแหกปากเวลาฟันว่าซึนาชเหมือนกันแต่ว่าจำการใช้คำนี้เนี่ยมาจากตาแก่ที่หมู่บ้านอันนี้โซโลเคยพูดไว้นานแล้วนะครับเรื่องตาแก่ที่หมู่บ้าน ระหว่างนั้นนะครับโซโลเริ่มกลับไปสู้กับคิงต่อแล้วนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าโซโลเนี่ยก็สู้ไปนึกไปตอนนี้นี่คือโดนยำตีนอยู่แต่ว่าความคิดก็ยังแล่นให้เราได้อ่านกันต่อแบบ non-stop เขาได้หยิบยกเอาตาแก่ตอนนั้นเนี่ยมาเล่าต่อในตอนนี้แล้วนะครับว่ามีตาแก่อยู่คนหนึ่งครับชอบนั่งอยู่ริมทะเลเป็นประจำแต่ว่าโซโลเนี่ยไม่รู้ว่าแกชื่ออะไรนะครับจนกระทั่งตาแก่คนนี้เนี่ยตายถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาเป็นปู่ของคุอินะ ซึ่งก็โยงเข้ากับคำพูดของเทงุยามะฮิเทสึได้พอดิบพอดีนะครับว่ายอดนักตีดาบชิโมสึกิโคซาบุโร่เนี่ยเขาคือชายผู้ออกเดินทางจากวาโนคุนิไปแบบผิดกฎหมายเมื่อ50กว่าปีก่อนซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวในคลิปของปีไหนก็ไม่รู้นั่นแหละครับที่เคยพูดไปยาวอยู่ว่ามีคนจากวาโนะนะครับอพยพออกมาจากที่นั่นแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ทะเลอีสต์บลูซึ่งก็น่าจะเป็นคนของตระกูลชิโมสึกิเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับหมู่บ้านชิโมสึกิบนทะเลอีสต์บลูเนี่ยก็ถูกก่อตั้งขึ้นซึ่งการที่ชิโมสึกิโคซาบุโร่เนี่ยเป็นปู่ของคุอินะนะครับก็หมายความว่าเขาเป็นพ่อของอาจารย์โคชิโร่นั่นเองตามที่หลายๆคนคาดเดาไว้ตั้งแต่ที่เขาเผยชื่อของชิโมสึกิโคซาบุโร่มาณตอนนู้นนะครับเพราะว่ามีการบอกใบ้เอาไว้ในชื่อของทั้งพ่อและลูกเลยนะครับโดยคำว่าโคซาบุโร่เนี่ยตัวซาบุนั้นหมายถึง3นะครับส่วนชื่อโคชิโร่นั้นเนี่ยตัวชิก็คือเลข4นะครับบ่งบอกว่าเป็นรุ่นถัดมา และชื่อทั้งสองคนเนี่ยก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าโคแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าโลนะครับทั้งคู่โดยมีเลข3ตามมาด้วยเลข4ขั้นกลางระหว่างชื่อโอเคสุดท้ายก็คือพ่อลูกกันจริงๆด้วย และที่สำคัญนะครับก็คือดีนะที่หน้าตาของอาจารย์โคชิโร่เนี่ยไม่เหมือนลุงโคซาบุโร่แกเพราะว่าหน้าของลุงแกนี่มีมจัดๆเลยนะครับแถมอาจารย์โอดะเนี่ยยังเคยวาดหน้าตาของดาบโซโลเอาไว้ในวันพีซเล่มที่92แบบกวนทีนเอาไว้นะครับในมุมตอบคำถามเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเคยมีคนถามว่าดาบของโซโลถ้าเป็นคนเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ ก็แน่นอนนะครับว่าแฟนๆหลายๆคนตอนนั้นอาจจะคาดหวังว่ามันคงจะออกมาเท่แบบลุงซันเงสึในบลีชอะไรอย่างนี้ก็เลยถามไปแบบนั้นแต่อย่าลืมครับว่านี่คือวันพีซหน้าตาแต่ละคนเนี่ยก็เลยออกมาบรรจงลงส้นตีนกันอย่างที่เห็นนะครับซึ่งหน้าของไอ้เจ้าวาโดอิจิมอนยิที่แกเคยวาดเอาไว้แบบกวนๆเมื่อตอนนั้นเนี่ยก็ถูกหยิบยกเอามาใส่ให้กับหน้าตาของตัวละครจริงๆในเรื่องของช่างที่ตีดาบเล่มนั้นขึ้นมาในตอนหลังๆนี้นั่นเองนะครับก็คือลุงโคซาบุโร่เรานี่แหละครับแม่ และก็แน่นอนนะครับว่านามสกุลชิโมสึกิชัดขนาดนี้ พวกเขาเหล่านี้นี่ก็คือลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากซามูไรในตำนานอย่างชิโมสึกิริวมะนั่นเอง แกหยอดเอาไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ให้คนอ่านมาปะติดปะต่อกันผูกเรื่องกันทีหลัง กลับมาที่ตาแก่โคซาบุโร่ในความหลังของโซโลนะครับที่กำลังบรรยายเกี่ยวกับการปลุกความฮึกเหิมในตัวคุณด้วยคำว่าสุนัช แต่โซโลก็ say no อยู่ท่าเดียวนะครับว่าคำอะไรใครจะไปใช้เนี่ยบ้าบอที่สุด ว่าแต่ปู่เคยเป็นซามูไรจริงๆเหรอเห็นทุกคนเขาลือกันสนั่นหู ตาแก่โคซาบุโร่เนี่ยก็เลยบอกว่า รู้แล้วก็ให้เหยียบไว้ เดี๋ยวกองทัพเรือก็ได้แห่กันมาหรอก เพราะว่าชื่อชั้นเขานั้นน่าจะโจษจันระดับซูเปอร์สตาร์และก็นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะครับ โดยที่ระหว่างตกปลาอยู่ก็เห็นว่า โซโลเองเนี่ยมันก็มาฝึกดาบอยู่แถวๆนั้นนะครับ เพราะว่าที่โรงฝึกอิชินเนี่ยโซโลนั้นแพ้คุอินะอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยดอดมาฝึกเข้มกับตัวเอง ชิโมซึกิโคซาบุโร่เห็นว่าไอเด็กนั่นมันขยันดีเนี่ยก็เลย donate ดาบไปให้กับโซโลนะครับ แต่ว่าเป็นดาบทื่อๆทั่วไปเอาไว้ใช้ฝึกซ้อม และเขาก็สอนเรื่องเกี่ยวกับดาบให้โซโลนะครับว่าจงฟังและปลาบปลื้มดาบคือใบมีดสังหาร มันถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อปลิดชีพผู้คน ดังนั้นช่างตีดาบจึงต้องสร้างดาบขึ้นมาให้สามารถฆ่าชีวิตคนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ลักษณะนิสัยของดาบแต่ละเล่มนั้นแตกต่างกันออกไป และผู้ที่สามารถปราบพยศดาบให้อยู่ใต้บังคับบัญชาได้ นั่นแหละคือนักดาบ ดังนั้นแน่นอนนะครับว่าในโลกนี้ย่อมมีคนที่ไม่สามารถปราบพยศดาบเล่มนั้นๆได้ จนถึงแก่ความฉิบหายหรือตายอนาถกันไป ดาบเล่มนั้นๆก็เลยถูกเรียกว่าดาบอาถรรพ์นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือดาบเลื่องชื่อต่างหาก แต่การที่คนอ่อนแอเหล่านั้นหวาดกลัวจนต้องขนานนามดาบเหล่านั้นว่าดาบอาถรรพ์นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติให้กับดาบเล่มนั้น และสาเหตุที่ดาบเหล่านั้นมันน่าสะพรึงกลัวก็เพราะว่ามันตั้งใจทำหน้าที่เป็นอาวุธร้ายอย่างซื่อตรงก็เท่านั้น ตาแก่โคซาบุโร่ก็เลยเล่าว่าในสมัยหนุ่มๆมานะ ข้าเคยตีดาบที่ถือว่าเป็นสุดยอดผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของข้าแล้ว มันเป็นดาบที่มีนิสัยจริงจังหนักมาก แค่สัมผัสก็ทำให้รู้สึกเย็นยะเยือกไปทั้งตัว น่ากลัวจริงๆ คนที่ตีดาบเล่มนี้อย่างข้านี่มันช่างเก่งซะเหลือเกิน ใครเห็นก็ว่ากลัว ดังนั้นข้าจึงตั้งชื่อให้กับดาบเลื่องชื่อเล่มนั้น โดยขอหยิบเอานามแห่งพญามัจจุราชมอบให้มัน นามกรนั้นหรือคือเอ็นมะ โหโซโลมึงนึกละเอียดมากอะพอนึกเสร็จนะครับโซโลก็ปิ๊งนะครับว่าเฮ้ยพญามัจจุราชเอ็นมะที่ตาลุงชิโมสึกิโคซาบุโร่เคยพูดเอาไว้เล่มนั้น มันก็คือดาบที่ปักพื้นตั้งยืนตระหง่านอยู่ตรงหว่างขาเราหรือนี่ อันนี้ในตอนที่ 1033 มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับโซโลเนี่ยก็ถึงอ๋อเลยนะครับว่าที่หมู่บ้านเราชื่อชิโมสึกินั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกหรือนี่ เด็กๆในหมู่บ้านก็เคยร่ำลือกันว่าคนที่ก่อตั้งหมู่บ้านนี้เมื่อก่อนนั้นเขาเคยเป็นโจรสลัด และโจรสลัดคนนั้นที่ออกมาจากวาโนคุนิอย่างผิดกฎหมายเมื่อ50กว่าปีก่อนคนนั้นก็คือซามูไรแห่งวาโนคุนิและซามูไรคนนั้นก็คือตาแก่คนนี้ตาแก่คนนี้ก็คือช่างตีดาบชิโมสกิโคซาบุโร่นี่เอง เขานึกละเอียดจริงๆนะครับซึ่งก็ทิ้งท้ายความเท่ด้วยคำพูดของตาแก่โคซาบุโร่นะครับว่าดาบเลื่องชื่อนั้นจะเฝ้าดูมนุษย์อยู่เสมอเพื่อเลือกเฟ้นหานักดาบที่คู่ควรกับมัน ย้อนไปนึกถึงคำพูดของอิปปงมาสึร้านขายดาบนี่แกก็เคยบอกเอาไว้คล้ายๆกันในภาคโลกทาวเลยว่าดาบนะเป็นผู้เลือกเจ้าของของมันเอง โซโลก็เลยมองไปที่เอ็นมะของเขานะครับแล้วก็คิดได้เลยว่าในที่สุดก็มาจนได้นะดาบที่เลือกเราเป็นเจ้าของแล้วก็มาเพื่อทดสอบเราอย่างนี้นี่เองการที่ดาบเล่มนี้ดูดพลังคนใช้ไปอย่างมหาศาลมันไม่ได้มีเจตนาร้ายสินะแต่เป็นเพราะพลังของฉันยังขาดไป หรือว่าโอเด้งที่เคยใช้ดาบเล่มนี้เนี่ยเขาสามารถต่อสู้ได้อย่างสบายๆทั้งที่โดนดาบสูบฮาคิไปมากมายขนาดนี้แต่ตัวฉันนี่มีสภาพร่อแร่จากการปะทะกับสี่จักรพรรดิ2คนมาก่อนหน้าที่ยืนอยู่ได้ตอนนี้ก็เพราะฤทธิ์ยาแท้ๆถ้าปลดปล่อยฮาคิออกไปมากขนาดนั้นเรื่อยๆเนี่ยอาจจะสู่ขิตก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายคิดไปคิดมาโซโลก็ตัดสินใจแน่วแน่นะครับหยิบเอ็นมะของเขาขึ้นมาใช้แบบเอาจริงเอาจังนะครับยืนประจันหน้ากับคิงที่ดูท่าว่าน่าจะชะตาขาดในอีกไม่กี่ตอนแล้วล่ะเพราะว่า ตัวละครฝั่งพระเอกเราเนี่ยมันเอาจริงขนาดนี้ story ก็บิ้วมาขนาดนั้นดูท่าว่าโซโลน่าจะปราบพยศเอ็นมะได้แล้วล่ะ ลาก่อนครับ ซึ่งเรื่องราวของโซโลกับสุดยอดช่างตีดาบชิโมสึกิโคซาบุโร่ที่ผมอยากจะหยิบยกเอามาเมาส์มอยในสไตล์ของเราเองเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับเหตุการณ์ต่อไปนั้นก็ไว้ติดตามความมันกันต่อในวันพีซภาควาโนคุนินะครับแล้วก็ไว้ในอนาคตเนี่ยเราจะหยิบยกเรื่องดาบของโซโลมาพูดคุยกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบเรื่องราวสั้นๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังกดติดตามแล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องนี้ตลอดมานะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ